เราจะมาพูดถึงเรื่องของศิลปินคนหนึ่งครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขานั่นก็คือศิลปินที่ชื่อว่า James Brown สำหรับ James Brown นะฮะที่ใครหลายๆคนที่เป็นแฟนๆของเพลงฟังนะฮะน่าจะต้องรู้จักกันดีแน่เลยฮะพอดีว่าวันนี้เนี่ยครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขามารู้จักประวัติย่อของ James Brown กันหน่อยดีกว่านะครับผม James Brown นะฮะมีชื่อเต็มว่าเจมส์โจเซฟบราวน์จูเนียร์นะครับเกิดวันที่สามพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับและเสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันหก นั่นเองนะครับอายุรวมได้ เจ็ดสิบสาม ปีนะฮะเป็นทั้งนักร้องนักแสดง entertainer ชาวอเมริกันครับผมเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในวงการเพลงฟังกี้ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นั่นเองด้วยเอกลักษณ์ด้านน้ำเสียงและท่าเต้นนั่นเองนะครับผมเขาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงนักเต้นนะฮะเป็นหัวหน้าวงเรียกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลให้กับศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านเลยแล้วก็เมื่อกี้ได้สอบถามแล้วก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า James Brown เนี่ยฮะนับเป็นหนึ่งในเรียกว่าผู้ก่อตั้งวัฒนธรรมของการเต้นฮิปฮอปกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีน้องที่เป็นนักเต้นฮิปฮอปคนหนึ่งนะฮะอย่างดีเจจาเมสเนี่ยก็ได้มีการให้ข้อมูลไว้แล้วว่าท่าเต้นของของฮิปฮอปปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนามาจากเพลงฟังก์แล้วก็เพลงโซลนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะอย่าง James Brown เนี่ยนับเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลหลายๆอย่างทั้งวงการเพลงและก็วงการแฟชั่นด้วยเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมทรงแอฟโรนะครับผม ทางเพลงก็จะเป็นเรียกว่าได้รับฉายาเลยครับว่า Godfather of Soul นะฮะแล้วก็ มิสเตอร์ Dynamite นั่นเองนะครับจากการที่มีบทบาทสำคัญและขับเคลื่อนวงการเพลงหรือวงการดนตรีของเพลงฟังและโซลเนี่ยเรื่องราวของ James Brown เนี่ยครับยังถูกทำเป็นหนังชีวประวัติด้วยนะฮะชื่อเรื่องว่า Get On Up นั่นเองนะครับซึ่งนำแสดงโดย Chadwick Boseman นะฮะซึ่งเข้าฉายในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับผมใครอยากรู้เรื่องราวชีวิตของ James Brown เพิ่มเติมเนี่ยผมว่าไปดูหนังก็ได้นะดูหนังเรื่อง Get On Up นะฮะที่แสดงโดย Chadwick Boseman นะฮะเรื่องนี้เห็นว่าแสดงไว้ได้ดีมากเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องไปหาดูเพิ่มเติมบ้างแล้วสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของ James Brown เหมือนกันนะครับผม